หงายขึ้นไปแล้วก็ไปถึง
ถึงอะไรก็อันนี้เจ็ดซิวดูใช่
อืม
หรือจะลองว่ายกับอัวมั้ยล่ะสระน้ำมี
เนี่ยหอสีเดียหอสีเดียหมอก็อาสินแสก็บอกไม่ต้อง ตึงซัวอย่างนี้ไม่ต้องทำตัวเอง เห็นอยู่ทางอย่างนี้ก็ตังเรือทาง
ค่ะ
ตังเรือทางไม่ตึงซัว
เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนไหว้ก็ไหว้ตามเพื่อน
ตึงซัวนะนี่ไม่มีครูไม่มีอะไรอย่างนี้ครูมาหาอย่างนี้ก็กิน ไม่มีถ้าอย่างนี้ก็ ส่วนอย่างนี้นะ นังตาเล่งนั่งดีกว่ากวยยังก็เล่ง ต้อง ฉีนะไม่เอา
ปีนต้นไม้
เป็นต้องไม่เอานะ มันก็ต้อง ไก่สูงจุยห่อนะ
ก็คือมันคงไม่ฟัง
สูงจุยบางทีนั่งคือกี่ก่อนนะไปไหนนะนั่งเต็งนั่งอยู่หอ ตรงนี้นั่งเต็งนะนั่งอยู่หอซิวขึ้น
ชอบ นะ
หอสิขึ้น
ไม่มีแรง
ไอ้ชิวรู้ไหมนะ
ได้ แม่ แม่แบตมีไหมแม่
ชิวหม้อนะ ชิวแล้วบอกซอยเองนี่
แบตไม่มี
อ่า
เพราะมันจะได้ใช้สมองสองด้าน
จะลังไอ้นั่นคือที่ก็ปกจิกเจนะอย่าจุยหลุดตีคืออะไรนั่นตีตี
ด้าน ถ้าเรียนอย่างเดียวมันก็ใช้ได้
ถ้าดีนะ
ฟังไม่ออก
อีเสียงนะ
กดจูแปลหน่อยสิคะ
ซา เนี่ยอีนี่นะหลอดจุยนะ
เดี๋ยวนี้มันเรียนศิลปะเรียนดนตรี ลงน้ำ
ใส่ซื่อนะ
ใส่เสื้อ
ไม่ดี
ต้องถอดเสื้อ
เออมันก็ตึงซัวตกเสือใส่ซื่อนะอีหูนั่งหูนั่งต่อที่ตัวให้กันหนักให้เนี่ยไอ้นี่
มันอยู่น้ำข้างในแล้วมันจะจม
มันหนักหนักตึง
เราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
หนักตึงอะถ้าอีไอ้จงนั่งหน่อยอย่างนี้เองเดี๋ยวถึง ถึงตัวซา
หรือแน่จริงมาลองว่ายกับอัวดีกว่าไหม
นี่ นี่ใส่ข้อกล้วยนะแน่
สระเรียนได้
แน่
สระอยู่ตรงนี้สระแค่ 150 เซนน่ะ
ไอ้นี่นะใส่ข้อกล้วยนะ ขาสั่งนะไอ้ยังใส่ซื่อบางๆ
ฮะ
แล้วใส่หนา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 
หนาๆแล้วมันลงน้ำแล้วมันหนัก
เนี่ยลงนั่งให้หนักให้ไปไม่ได้
อืม
จะจม เป็นอย่างนี้ไงโอ้โห สูงถือว่าจะเสียงหักเลย
นี่เขามือหนึ่งเลยนะเล่นน้ำ
แต่ถ้า อ๋อ
เออ
แต่เรียนว่ายน้ำที่ตอนที่ไปเรียนที่โรงเรียนนะคะแบบครูฝรั่งสอนเนี่ยมันจะมี คอร์สแบบว่าต้องเอาเสื้อผ้าเอากางเกงยีนเอาอะไรมาใส่อะแล้วต้องแบบโดดลงไปอย่างนั้นแล้วต้องถอดเสื้อผ้าให้ได้ภายใน
อ๋อ
กี่นาทีแบบเป็น survival สมมติแบบตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ต้องแบบ ทำท่าลูกหมาตกน้ำให้ได้ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย คือต้องอยู่อย่างนั้น
เหนื่อยตายห่าเลย
แล้วต้องเอาหน้าเงย
หัดให้ช่วย
ใช่ค่ะเคยฝึกไว้อะไรอย่างเงี้ย
จำเป็นนะทุกคนต้องเรียน
สนุกดี ใช่ต้องแบบต้องถอดเสื้อผ้าแบบใต้น้ำได้ต้องแบบนอนลอยคอได้อะไรอย่างเงี้ยสนุกดี